ใครที่อยากทำขนมโตเกียวนะครับ เดี๋ยวจะสอนทำด้วยแป้งขนมโตเกียวสำเร็จรูปกระป๋องนี้นะครับ ไปดูกันเลย แป้งโตเกียวกระป๋องนี้นะครับ เป็นแป้งโตเกียวสำเร็จรูปสำหรับให้ลูกให้หลานกินในบ้านนะฮะ เดี๋ยวผสมให้ดูกันเลยนะ เปิดออกมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะใส่ไข่ลงไปก่อนนะ เป็นไข่ไก่เบอร์ 5นะครับ ตีลงไป ตีไข่ให้แตกก่อนนะ ตีไข่ให้แตกก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่นมนะครับ 60 ml นะ หรือ 6 ช้อนแกงเนี่ยแหละนะครับ ใส่ลงไปเป็นอย่างนี้นะ อีกถุงเทแป้งลงไปเลยนะ เราจะผสมง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วคนแป้งให้เขาเข้ากันนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ตั้งพักไว้นะ ประมาณ 10 นาทีครับ เราก็จะทำขนมแล้วนะครับ ก่อนที่จะทำเราต้องวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันนะครับ น้ำมันพืชมาเช็ดกระทะให้มันบางๆนะครับ แล้วทีนี้ก็รอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะทำขนมได้ละมาเราลองมาทำกันเลยนะครับ ทำให้เด็กๆทานแล้วก็ไม่ต้องทำบางมากแล้วก็ เล็กๆอย่างนี้นะครับ ไฟเบาๆนะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ บีบลงไปเลยนะครับ อะไรลูก พอแป้งสุกนะครับ เราจะใช้ไฟเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงแป้งมันจะไม่ค่อยสุกนะครับ พอแป้งแห้งแล้วเราก็ม้วนเลยนะครับ ว้านี่แตกนะ ไม่โอเคอ่ะมันแตก นี่นะฮะ เบสกินขนมไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ขนมโตเกียวทำจากแป้ง สำเร็จรูปนะครับ แป้งทำโตเกียวสำเร็จรูปกระป๋องนี้นะ นี่กระป๋องนี้กระป๋องนี้ นะครับ ถ้าอยากทำโตเกียวแบบนี้ให้เด็กๆกินก็ ตะกร้านะครับ กดตะกร้าตรงนี้นะ ดูไส้ ว้ามนะ หอม ไปแล้วครับ